สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับ Nink Makeup Precious นะคะ วันนี้นิ้งจะมาลองแต่งหน้าแบบคนตาชั้นเดียวให้เพื่อนๆได้ลองชมนะคะ แล้วก็แบบแต่งหน้าสไตล์นิ้งอะค่ะ เวลาแบบว่านิ้งไปไหนในแต่ละวันนิ้งจะแต่งในลุคนี้เป็นประจำนะคะ ตอนแรกเนี่ยสกินแคร์นิ้งได้พูดถึงเรื่องการทา primer กับรองพื้นไว้แล้ว นี่คือนิ้งเตรียมหน้าไว้แล้วนะคะ ก็คือ primer นิ้งใช้ของ Smashbox นะคะ เป็น Photo Finish นิ้งใช้สีเขียวเพราะว่าจะกลบรอยแดงนะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีเนี่ย นิ้งก็มีแบบสีขาวสีอะไรอย่างนี้นะคะ ไซส์ปกติเลยเนี่ย นิ้งไปคว้านหาแบบหัวปั๊มมา เพราะว่ามันใช้ได้ง่าย กดปิดเดียวเนี่ยมันก็จะได้ปริมาณที่เราเนี่ยต้องการแล้วใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ นิ้งก็เลยไปหามานะคะ ตัวนี้จะขายอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ตามมาด้วยรองพื้นนะคะ นิ้งอ่ะผิวนิ้งเนี่ยจะใช้อยู่ที่นาเชียโกนะคะ สีปัญจาบค่ะ ผิวอย่างนิ้งเนี่ยลองดูกันได้ถ้าใครที่ผิวสีเหมือนนิ้ง หรือว่าอ่อนกว่านิ้ง หรือว่าเข้มกว่านิ้งเนี่ย ก็มาลองสอบถามได้นะคะ ว่าตัวเองใช้สีอะไร ตอนนี้นิ้งก็ไปหาของมาเตรียมไว้เรียบร้อยเลย ต่อไปนะคะ นิ้งจะมาพูดถึงการแต่งหน้าเริ่มต้นนะคะ นิ้งจะเริ่มด้วยนามัลติเพิลสีคาปาคาบานาน่านะคะ ตัวนี้ นิ้งเอาไว้ทำไฮไลท์นะคะ จริงๆอ่ะมันใช้ได้มากกว่านั้นนะ มันจะใช้แบบ จะใช้ลง อายแชโดว์ก็ได้แบบให้มันแบบเป็นสีแบบอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเนื้อครีมหรือว่า นิ้งจะลงบริเวณที่เป็นโหนกแก้มกับบริเวณที่แบบจะทำให้แสงเนี่ยเห็นตกกระทบมาถึงนะคะ แล้วจะเห็นแบบเป็นตัวนูนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ให้หน้ามันดูแบบอิ่มๆหน่อย นิ้งจะทาแบบนี้ไม่ต้องเยอะนะคะ แบบบางๆ แล้วก็จะทาที่สันจมูก จะทำให้ดูจมูกโด่งขึ้นมา เห็นปะ ต่อไปนี้จะใช้ครีมบัตรนะคะ ครีมบัตรตัวนี้ของ Bobbi Brown ค่ะ จริงๆมันมีขายเป็นไซส์ใหญ่นะ แต่นี้นิ้งได้มา ได้แถมมาเอามาลองใช้แล้วมันเยี่ยมมากเลย ใช้ได้นานด้วยนะ นิ้งจะทาบริเวณอย่างนี้ เพราะว่าเวลาที่เราปัดแก้มธรรมดาเนี่ย มันจะสีจะไม่ค่อยติดทั้งวัน แต่ว่าถ้าเรามีตัวนี้ช่วยเนี่ย สีมันก็จะดูแบบติดทนทั้งวันได้เหมือนกันนะคะ ทาบางๆไม่ต้องเยอะ ต่อไปจะตามด้วยแป้ง Laura Mercier นะคะ สี Translucent ตัวนี้เนี่ยนิ้งมีแบบแบ่งขายนะ ใครที่ยังไม่เคยลองใช้น่ะ นิ้งมีแบ่งขายแบบ สามร้อยแปดสิบอะค่ะ ตัวนี้จะใช้คู่กับแปรง powder นะคะ ของ Bobbi Brown ที่นิ้งเคยรีวิวบัตรแปรงไปนะคะ ใช้แล้วนิ้งก็จะมาเคาะกับฝาแล้วก็ค่อยๆลง มันเป็นแป้งโปร่งแสงนะคะ มันแบบนิ้งว่ามันดีมากเลยอะ ไม่ต้องมีเนื้อสี สำหรับคนที่แบบไม่อยากให้หน้าดู หนาดูเต๋ออย่างเงี้ย นิ้งแนะนำให้ใช้แป้งฝุ่นนะคะ เวลาลงแต่งหน้าครั้งแรก แล้วส่วนแป้งพับเนี่ย นิ้งแนะนำให้เติมเป็นระหว่างวันมากกว่า แล้วเราก็จะล้ำมาถึงคอแล้วด้วย นี่ ต่อไปเราจะมาเริ่มที่ตาของนิ้งนะคะ เดี๋ยว part แรกนิ้งจะมีสอง part นะ เพราะว่าถ้าถ่ายเต็มเนี่ย มันลงแล้วเสียงมันจะไม่ค่อยตรงกับปาก นิ้งก็เลยจะลงไปสอง part แทน part แรกจะเป็นตาก่อนนะคะ นิ้งจะใช้ Eye Primer ของ Smashbox ตัวนี้ Photo Finish Lid Primer นะคะ จริงๆตัวนี้ใช้ดีนะ แต่ยังไม่เคยมีใครเอามารีวิว คนเลยอาจจะยังไม่ค่อยรู้จัก นิ้งไปลองที่เคาน์เตอร์มาแล้วมันดีมากเลย ลงบางๆที่เปลือกตา ให้ทั่ว ใครที่ดูคลิปนิ้งแล้วมีเรื่องจะติอะไรนิ้งเนี่ย ในความผิดพลาดเนี่ย บอกนิ้งมานะคะ นิ้งรับฟังทุกคน มือใหม่เนาะ ให้เป็นแต้มๆนะคะ อย่าไปปืด มัน จะเป็นรอย ต่อไปวันนี้นิ้งจะมาใช้ Naked Palette ของ Urban Decay Naked One นะคะ Palette นิ้งจะไม่เหมือนใคร เพราะว่านิ้งมีสวอชสีไว้เรียบร้อยแล้ว เห็นปะ จะได้รู้ว่า เราควรจะทาสีอะไรก่อน นิ้งจะใช้แปรง Eyeshadow ของ Sigma นะคะ เบอร์ อี หกศูนย์ ตัวนี้ เห็นปะ นิ้งจะใช้สี Naked ก่อน เป็นสีอ่อนทาแบบบริเวณเปลือกตา เพราะว่าเป็นสีที่แบบเท่ากับสีผิว เข้มกว่านิดนึง ทาไปให้ทั่ว ครั้งนี้ดูสว่างขึ้นไหมคะ ที่ผ่านมามันดูมืดๆนะ วันนี้ทำตอนกลางวันเลย ตาชั้นเดียวอ่ะจะเป็นอะไรที่แต่งยากมาก แต่ว่าถ้าเราฝึกฝนทุกวันเนี่ย ก็ไม่เร็วนะ ต่อไปจะใช้สี Half Bracket ตัวนี้ที่มี shimmer shimmer นะคะ นิ้งจะใช้แปรงเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าจะลงที่ครึ่งเปลือกตาอย่างนี้ บริเวณอย่างนี้ ไล่มาที่หางตานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเบนกันทีหลังใครที่ชอบสไตล์นี้เนี่ยแต่งตามได้นะ แต่ว่าถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะคะ นิ้งก็ไม่ได้เก่งอะไรต่อไปนะคะ นิ้งจะใช้สี Smoke เป็นสีเข้มมานิดนึงนะคะ ไว้ที่หางตาอย่างนี้ เห็นปะ จะดูแบบล้ำเหลือบๆ ให้ดูมีสี เสร็จแล้วนิ้งจะใช้แปรงหัวตัดของซิกมาอย่างนี้นะคะ ลงคัดเบ้า อี เจ็ดสิบ ค่ะ เบอร์นี้ นิ้งจะใช้สี Dark Rose สีเข้ม ลงตรงนี้นิดนึง ให้มันดูมีมิติ เสร็จแล้วเราจะเบนด้วยแปรงเบนของซิกมานะคะ เบนให้ทุกอย่างเข้ากัน เกลี่ยให้เข้ากันเห็นไหม ทุกอย่างก็จะดูแบบเหลือบๆมานิดนึง ดูมีเงา มีแสงเงา หมดเวลา part แรกแล้วอ่ะ เดี๋ยวนิ้งจะไปต่อที่ part สองนะคะ <laughs> ติดตามชมจนต่อด้วยนะ ไม่ใช่ดูแค่ part นี้นะ